สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเมล็ดพันธุ์นะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ White Sapote หรือเรียกไทยว่าพลับนมสดนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดเขาก็จะค่อนข้างที่จะเปลือกแข็งนะคะ นี่ค่ะ เปลือกแข็งเนี่ย เห็นไหม เปลือกแข็งจริง นี่ค่ะ เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่วิธีการเพาะของเมล็ด White Sapote ตัวนี้นะคะ เท่าที่ถามจากผู้ปลูกเนี่ย หรือผู้เพาะเมล็ดหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้นะคะ เวลาที่จะเพาะก็คือนำไปแช่น้ำยาเร่งรากนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ รวมถึงแล้วต้องใช้ขุยมะพร้าวในการเพาะนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เขาเร่งในการเจริญเติบโต แต่เขาไม่แนะนำให้ใช้พวกแกบดำนะคะ เขาให้ใช้พวกขุยมะพร้าวอย่างเดียว ขุยมะพร้าวจะต้องแช่น้ำหนึ่งคืนนะคะ นี่ค่ะ ให้ชุ่มๆนะคะ แล้วเขาก็จะงอกประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ นี่ค่ะ White Sapote นะคะ นี่เป็นเมล็ดใหญ่ๆนี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้นุ้ยแยกไว้เมล็ดเขาอ่าเหมือนโดนความชื้นแล้วเขาก็ปริออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ลองทดลองนี่นะคะ นี่พอเขาปีบออกเนี่ยค่ะ ข้างในเห็นไหมเขาจะเกิดการพองตัวแบบนี้เลยเขามีความชื้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เขาจะเป็นเม็ดสีน้ำตาลเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ที่ให้แช่ไม่นานเพราะว่าเขา ดูดน้ำไว้นะคะ เขาจะมีตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ เนี่ย นี่ค่ะ เขาจะค่อนข้างที่ดูดน้ำไวหรือเพื่อนๆสามารถตัดก็ได้นะคะ เนี่ย ตัดตรงขอบขอบตรงนี้ค่ะ ให้เขา น้ำเขาจะได้ซึมผ่านแต่ว่าแบบนี้นะคะ แค่อบมาในกล่องเขาก็ชื้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะแตกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ชื้นก็จะแยกเอาไว้นะคะ นี่เมล็ด White Sapote จะสามารถทำเป็นต้นพันธุ์ของ White Sapote เอาไว้เสียบยอดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ หรือจะเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้ ไว้ขายก็ได้นะคะ เพราะว่าการเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ เขาจะให้ผลผลิตนะคะ ภายในสามปีนะคะ เท่าที่สอบถามพี่ๆเข้ามา สามถึงห้า ปีนะคะ แล้วก็ถ้าเสียบยอดเนี่ยจะให้ผลผลิตภายในปีครึ่งประมาณนี้หนึ่งปี ขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็นเสียบยอดแล้วก็ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆเนี่ยสามปีให้ผลผลิตครั้งแรกเนี่ยลูกเขาจะให้ใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ White Sapote ก็จะมีสายพันธุ์ ยู เอส เอ สายพันธุ์ไต้หวันนะคะ ที่บ้านเราที่นี่เห็นบ่อยๆ ที่มาปลูกให้ผลผลิตในบ้านเรา เมล็ดที่เห็นนี่ก็เป็นเมล็ดที่ปลูกในไทยนะคะ แล้วก็ได้ผลผลิตแล้วในในไทยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวถ้าได้ลูก White Sapote มา เดี๋ยวจะมารีวิวเพื่อนๆให้ชมกันอีกรอบนะคะ รวมถึงต้นพันธุ์ White Sapote เดี๋ยวจะได้มาแล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนั้นนะคะ นี่ค่ะ นี่จะคัดส่วนหนึ่งนำไปเพาะนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เมล็ดก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ ไลน์ N U Y Z I K A เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะแบ่งให้เพื่อนๆนำไปเพาะนะคะ เพราะว่าพอเป็นต้นเขาขายกันอ่าขึ้นอยู่กับความสูงของต้นพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ เห็นราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันสำหรับหนึ่งต้นนะคะ แต่ว่าส่วนไหนที่ปลูกก็คือใช้เพาะเมล็ดได้เหมือนกันนะคะ ให้ผลผลิตเหมือนกัน แต่ว่าเสียบยอดก็จะตรงกับสายสายพันธุ์ของต้นแม่นะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพาะเมล็ดก็ราคาหลักไม่กี่บาทนะคะ ไม่ถึงร้อยนี่ค่ะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ วันนี้นิกก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ